ไม่พูดอะไรโอพูดมึง แม่หนูได้เสียงโอพูดมึงอ่ะ
น้องบอกยีด
A few moments later.
เฮ้ยนั่นน่ะเรียบร้อย
แซ่บหลายๆเว้ย
บัวบัวกินข้าวน้ำ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเออแซ่บหลายเดี๋ยวคนน่ะแซ่บแซ่บหลายแซ่บอีหลี
แซ่บหลายก็กินแน่บ่แม่นแซ่บหลายบ่กิน
คนนี้เด้แซ่บหลายบ่อืม
เดี๋ยวข้าวเหนียวข้าวเจ้า
นี่
ใครพ่อใครพ่อ
หึ
ใคร
บ่บ่มีหยังหรอก
อีน้องข้าวเหนียวข้าวเจ้า
อืม
เอา
ผมเนี่ยให้เพื่อนมันจิ้มสีหนูไข่ต้มไม่เก็บใครขึ้นใครโทรมาใครโทรมา
ครับอะ
ว่าไงเอาไปนั่งบ่
Sorry.
ได้แล้วมันหลายแห้งมันเลือกมือกันไปดูใส่กลับมากินข้าวกันบัวบานครับกินข้าวเด็กเราจิ้มแขวบ่ลูก
จะตายมึงอ่ะ
แซ่บหลาย
มันจะสิคือบอกกับพิษตาหืมสับหลายสับหลาย
เซ็บดี
เก็บอีหลีเด้อ
สไลด์อีหลีแตะมือกันโอเควัวเดอะอะอะนี่เว้ยนี่ก่อนดูเว้ยว้าวดูเว้ยดีเลยเราได้กันเลยนะ
อบอบอบฟ้าวกิน
พ่อเคยดูนี่
อบจะใส่เสียงว่ากินเขาเขาติดข้อตาย
แม่เคยทำแบบนี้ไหม
บ่
พี่บัวเนี่ย
หนูเคยดูจากสวิตเกมอ่ะ
อ่า
มีชื่อว่าธานอส
ฮะ
ธานอส
ตอนนั้นอยู่ในกิน
ใช่
เอาสวิต
ถ้านอนอยู่ใส่
ส
ปะบอลด้วยเกม
อยู่ที่สวิต
สวิตเกมผสมมาเวลเนาะ
ทำน้อยอยู่ในมาเวลเหรอ
ธานอสอยู่สวิตเกม
อ่ะ
ทวิตเกมนี่ไอแมนโกโกวาบ่
ใช่
อืม
เราเคยดูจากคลิปมา
อืม
ที่มีเกมโกโกวาตัวใหญ่
แม่
หืม
ดูในทีวีได้สวิตเกมนะ
บ๊ายบาย
มาอยากดูสวิตเกม
โอเคโอเค
โอ้โอ้โอ้
ใช่หนูชอบดูอ่ะ
อืมชอบดูสวิตเกมเหรูอ
เพื่อนชอบด แต่สวิตเกม
โกโกวานะ
เซฟหลาย
แซ่บหลาย
จะไหลกินข้าวน้ำมันกินไข่
แซ่บหลาย ใส่เสือก็ใส่เสือเด็กหน่อยผู้หญิงอยู่เลย
ตัวอบ
โอ้ย แซ่บบ่ลูก แซ่บหลาย
อับเย่
คนนี้เด้
สมึง
ฮะ
เฮ้ย เออ แม่เมื่อกี้โอพูดอะไร
หึ
ไหน เออนี่หนูได้หนูได้เสียงโอพูดอะไร ไม่พูดอะไร โอพูดมึง แม่หนูได้เสียงโอพูดมึงอ่ะ
น้องบอกพีช
เอาเผากินเอาเผากิน แค่เล่นเถอะ
นะ ทำตามไหม
เออเยี่ยมไหม
มาแบบแบบแบบ แบบว่า ฮะ
เออนั่นน่ะเรียบร้อย ขั้นเขียวเขาพี่น้อง ขั้นเขียวอายจีตบอาย นักเลงเธอได้นี่ แนมแนมแม่ละแนมแม่ละแนมแม่ละขยัน
เด่นเกิน
ขยันแม่
เด่นตลอดเลย
อืม นั่น
แล้วก็เฮียอยู่คนคนเดียวนั่น นางดูงานสวยแตกอยู่วัด เงี้ยเลยแบบ
ติ๊กติ๊ก
ต้นบัวคิดคิดอะไร พอแล้วพอแล้วพอเล่นตอนกินข้าว
ว้า
ไปใส่ไหนไปใส่ไหน
กินกินกินอิ่มกินอิ่มลูกไปกินอิ่ม
ฮะ
เราเชิญกัน
ไปใส่
อะไรมามัมหมู
ไหม
ไปใส่
หมู
ฮะเครียดสิ เครียดอย่างอีหลายเฮ็ดผิดเนาะอีหลายไปตีเขาเนาะ โอ้ผู้ใดว่า
เห็ดอยุ่ใส่ใส่กรอก
หึ
โอ้ไม่เชิญกัน มาเอา ไม่เชิญกัน
อืม
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเถอะ
ไปไปกินต่อไปไปไปแล้วพอตีแม่ให้ไป
ไหนเอาหมูอยากเอาหนู
ไป ไป
อ๋อ
อันนี้อ่ะหนู
ไปดูไปไปไปกินต่อไป
มันไม่ไปเขาว่าดอกหญิง
เออ
โอ้ไม่เชิญกัน
กล่องพ่อกับว่าโฟกัสให้เลยนี่
นี่มาถ้าไม่ซื้อขนมมีโอให้ด้วยนะ
เออได้ได้ได้
บอกอาไหม
เป็นบางคนตกนี่กุกกะ
เออ
บอกอาซิด
หนูอยากหนูอยากโทรหาธานอส
ฮะ
อยากโทรหาธานอส
ผู้ใดอีนะท่านอนพาผู้จักลูก
ไม่พี่ที่หูสีม่วงนะ
เอาตัวหาไปตุ้ยไปเนี่ยเอาหาตัวหาเนี่ยตัวหาตัวเนี่ยเอา
ไม่
ตัวหาตัวไปอบ
คล้ายๆเหมือนผมสีม่วงคล้ายๆเหมือนปากบอลไง
โอ้ ไปฮะ
คล้ายๆผมสีม่วงคล้ายผมสีม่วงปากบอลไง
อยากเอาหมูนี่เด้นี่เด้
ธานอสผมสีม่วง
อืม
ท่านอนผมสีม่วง
ปากพวกปากพวกไม่ชิงชิงคล้ายๆเหมือนปากบอลไง
อืม
ผมสีม่วง
พี่ทำให้เดี๋ยวพี่บ่าวผมให้นะ
เออ
พี่แม่ก่อนนะ
เออ
บายบาย
อืม
บายบาย
อืม
ข้าวมันจบจบ
อย่าไปหยอกคนอื่น เออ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 แซ่บแซ่บแซ่บ
กินไปกินมากกับแสบลองคิดเนาะเบื่อเขาเนาะ
เจ็บเจ็บเจ็บช่วยเจ็บเจ็บ
อย่าไปหยอกอายอายกินข้าวอยู่
แล้วจะกินได้ยังแต่ละมือ
เจ็บเจ็บ เจ็บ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 
ออกแนวเบื่ออาหารอยู่ดิ
ของบ่คือเอ้ย
เจ็บเจ็บ
พากันไปไสนั่น อิ่มแล้วบ่
นี่หมูหมู บัวบาน มากินข้าวอีก มันน้อยไปกินข้าวเลย
กินเสร็จแล้วก็ซอยพ่อขายเหล็กเด้อ เป็นเด็กน้อยที่ไม่มีเสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่า <laughs> รับมรดกจากพี่หมดเลย
บัวบานมากินข้าวอีก
เสื้อผ้าของเขาเนี่ยแทบไม่มีนะครับ แทบไม่มีนะเสื้อผ้าของเขาเองเนี่ย
น้องยังกินอยู่หนูก็กินอย่างเบิดอบน่ะกินมันเยอะละ
จะเป็นเสื้อผ้าของ
อามูจะหมดแล้วอ่ะ
บัวบานแล้ว
ไปกินข้าว
น้ำมูจะไหล
ก็ใบบัว
บ่เป็นหยัง
แต่กินไม่ข้าวมันเยอะ
ก็ตักกินก่อนจากสามข้ามแม่ก็ใส่พ่อ
สามคำเหรอ
อืม
หนึ่งสองแค่สองคำสองเหรอ
อืม
สามคำใช่ไหม
อืม
สามคำสองคำแล้ว
อืม อืม
อืม อืม
อืม
พอลองอยู่อ่ะตกตกตกซิดซิดซิดตกตก
อืม
ลูกมันสิตกลูกสิสิตก โอ้ยมาสู่แต่ละคนนี่เนาะ แต่ละมือแต่ละ day นี่ก็เป็นกับข้าวนะครับที่
ให้พูด
ให้เด็กกินเย็นนี้ไม่มีอะไรมากครับ
เฮ้ย
ก็มีหูฉลาม
นี่ไม่เสียง
นะครับ
บางดู
นี่ฮะ
ฮะ บางเหลือเสียงบางไม่
กระดูกหลังหูฉลาม กระดูกอ่อนหลังหูฉลาม ครับ
แม่ อีกสองคำแล้วนะ
ต้มจืดวากิว
อะเอา
นะฮะ
แม่ให้กินกี่คำ
ไข่ไข่พะโล้
กินได้หมด
อ่า
ฮะ ให้กินกี่คำ
เป็ดโดโด้
ฮะแม่
ครับ
เป็ดโดโด้นกนกโดโด้
ให้กี่คำ เอวสามคำ
มา
เอาหัวมา
กินอีก
เหลือหัวมา
กินเอง
อิ่มไปอิ่มไป
อิ่มแล้วอิ่มมาแล้วก็โตตาตา
แล้วก็
แซ่บบ่
แล้วเริ่มมาปะ
พี่บัวแซ่บบ่
บ๊ายบาย
แซ่บหลาย
บ๊ายบาย
ต้นบัวแซ่บบ่
บ๊ายบาย
แซ่บหลาย